LadyBanna ต่อไปเรามาดูคันที่สามค่ะอันนี้เป็น
คันที่สามนะครับ
คูโบต้ารุ่นไหนคะ
อ่า KUBOTA L สี่เจ็ดศูนย์แปด
ค่ะ
เอส พี นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เปลี่ยนยางหน้ายางหลังสี่เส้นเลยนะครับ
อ๋อ เปลี่ยนยางหน้ายางหลังสี่เส้น
อ่า ทั้งสี่เส้นเรียบร้อยนะครับเป็นยางใหม่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็เก็บงาน อันนี้เปลี่ยนฝากระโปรงให้ใหม่นะครับมันมีรอยขีดข่วนรอย
ค่ะ
ถ้าเก็บถ้าเก็บทำสีมันไม่ค่อยสวยก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนยกฝากระโปรงเลยนะครับ
อืมค่ะ
เปลี่ยนกระจังหน้าไฟตาอะไรที่มันขี้เหร่เปลี่ยนท้ายออกหมดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็นใหม่ ด้านหน้านี่ใหม่ทั้งใหม่ทั้งชุดเลยเนาะ
ใหม่ใหม่ครับเป็นใหม่ครับผม
ค่ะ
ครับ
มาดูกันค่ะท่านผู้ชมสวยมากเลย อันนี้สีสวยมากเลยค่ะ
ตัวนี้ราคาตั้งไว้ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้
สี่แสนสามหมื่นห้าพันบาท
ครับผมมีใบด้านหน้ากับฝาหลัง
แถมใบด้านหน้ากับผานหลัง
ใช่ครับผม
อืม ค่ะ
เอ่อชั่วโมงทำงาน เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เก็บงานเก็บรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งระบบแล้วทั้งน้ำมันไฮดรอลิก
ค่ะ
น้ำมันเครื่องนะครับ
อืม ค่ะ เช็คเรียบร้อย
ถ้าเผื่อ ครับเช็คเรียบร้อยแล้ว ถ้าลูกค้ามาติตรงไหนก็บอกกันได้อีกนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาจนพอใจแหละครับ
ค่ะ พวงมาลัยดีไหมคะ
ดีครับ
<laughs>
หมุนซ้ายก็ไปซ้ายครับ
ดูจากสภาพ
หมุนขวาก็ไปขวา
ดู ค่ะ <laughs> ดูจากสภาพคนใช้งานคล่องมากค่ะ
<laughs> เนี่ยครับยางหลัง
ยางหลังก็เปลี่ยนเนาะ
สวยๆวิงๆ นะครับ
ค่ะ
ครับผมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้ครับออกไปไม่ผิดหวังครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้างหลังข้างหลังครับนะครับ พวกโซ่ข้างอะไรต่างๆเนี่ยคือเราเปลี่ยนของศูนย์ใหม่ให้ครับ
อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยใช่ไหมคะอืม
ทุกตัวนะครับ
ค่ะ
ของศูนย์หมดนะครับ ถือว่า
เปลี่ยนจากศูนย์คูโบต้าใช่ไหมคะ
ครับสั่งสั่งจากศูนย์มาให้มาเปลี่ยนนะครับ
อืมอันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยเนาะด้านหลัง
ครับทางชุด
ค่ะ
พอดีบางตัวมันหลวมเกลียวมันไม่ดีปรับตั้งยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปลี่ยนออกนะครับ
ค่ะ ก็คือมาซื้อที่นี่แล้วก็ อ่า ท่านผู้ชมก็สามารถนำรถไปใช้ได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ก็คือ
พร้อมใช้นะครับ เอาไปไม่ต้องซ่อม
ค่ะ
ไม่ต้องวุ่นวายลุ้นว่าจะพังไหมว่าจะเสียหายระหว่างการใช้งานไหมหายห่วงนะครับ
ค่ะ
ครับอ่าแล้วก็ถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรนะครับ ในระยะเวลาสามเดือน เรายินดีคืนรถ
ค่ะ
เปลี่ยนรถให้ support ให้เป็นไม่ว่าจะเป็นเอาคันใหม่ไปไหมหรือว่าคืนรถคืนเงิน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่พอใจโอ้โหไม่ได้ตามที่ที่คุยไว้เลย ตามที่บอกไว้เลย ตามที่รีวิวไว้เลย ก็คืนรถคืนเงินครับ เรายินดีนะครับ
ค่ะ
เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่าน และก็สิทธิ์ของผมด้วย <laughs> ครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันมีอีกหลายๆคันนะครับที่จะที่ที่จะเข้ามานะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งอยู่สาขาเองก็มีหลายรุ่นหลายราคานะครับ มีตั้งแต่แสนไม่ถึงแสนก็มี แสนนิดๆสองแสนสามแสนสี่แสนหรือรุ่นใหญ่ ๆ ก็มีนะครับ ตามงบประมาณของท่านหรือว่ารุ่นที่ท่านอยากได้อยู่ในใจแล้วอยากได้สเปคไหนยังไงก็โทรเข้ามานะครับ
ค่ะ
เรามีแนะนำนะครับ
โทรเข้ามาที่เบอร์ไหนนะคะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สาม สาม เจ็ด แปด นะครับ
ค่ะ หรือโทรมาที่ร้าน เอ็น อาร์ จี
เอ็น อาร์ จี Tractor ครับผม
ค่ะก็เบอร์นี้ใช่ไหมคะ
ครับเบอร์นี้แหละครับ ก็คือร้าน
ค่ะ
เอ็น อาร์ จี Tractor เนี่ย บอกไว้ก่อนว่าตั้งอยู่บ้านนาชุมแสงนะครับ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับ
วันนี้เรารีวิวรถไปสามคันค่ะ ก็คือคูโบต้าทั้งสามคันเนาะ ราคาคันแรกก็จะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สี่แสนสามหมื่นห้าพันบาทครับผม
สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท คันที่สอง
สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับ
สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ค่ะคันที่สาม
ครับผม สี่แสนสามหมื่นห้าพันบาทครับผม
สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ พี่แอมก็พาเพื่อนมาดูรถไถมือสองสภาพดีนะคะ ราคาน่าฟังค่ะ ถ้าเพื่อนอยากซื้อหรือว่าสนใจรถไถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถโทรมาตามเบอร์โทรที่บอกไว้เมื่อกี้นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ